รถกำลังจะออกไปเอิ้นขวัญ ผู้รับอุบัติเหตุ
โอ้ยมันท่านไหนนั่งอยู่ค่ะ
เอาพุทธ เออแต่มีกันหลายคนผู้จะไป ไปเอิ้นขวัญรถไปสองคัน ยาขึ้นขั้นไหนยา เออขึ้นขั้นไหนก็ได้เอาขึ้นขั้นนั้นก็ได้ขั้นไงไง ไอ้คอยยางหรือจุกหรือจุกผู้เต่าไปน้ำพี่น้อง ไปลำบากไป
มองมันเป็นยังไงไปพูดพูดเขา เอาพี่
ทั้งหนาเดี๋ยวทั้งหนาวางบ่ถ้าทั้งหนาวางเราขึ้นทั้งหนาเลย
อย่าลืมใบตองเด้อ เอาไปหาพ่อเขาคนนี้เนี่ย
ไป
บนบนบนเท่าไหร่ได้
ใบตองเอามาพร้อมอยู่ กัดเอาอยู่
มันมีบาง
มาถึงหม่อง อุบัติเหตุพอดีพี่น้องนี่สถานที่อุบัติเหตุ กำแพงทะลุ อืม นั่นแหละมันถึงมา มีการลงมาเอินขวน นี่คือความเสียหาย กำแพงทะลุ กำแพงทะลุได้เป็นนอนเด้อป้ายกระจกเงา พังคือสถานที่เกิดอุบัติเหตุจากรถ อุบัติเหตุจากรถ เริ่มเริ่มพิธี แล้วเนี่ยเตรียมหาพระเขา
รถหมุนหนา
หาพระเขาหาพระ
โอ้บ่เห็นย่ำคำบ่
ไปผูกแขนมาขอพรมันไม่ใช่เท่า
นี่ผูกแขนเห็นไหม
ก็มีลูกหลานผู้จะเป็นนอกก็มี
เขาสิไป
ลูกหลานที่มีมา จะไปบ้าน
เขาเรียกเรียกผูกหลาน
อ่าผูกหลานนะก่อนอ่า ผูกแขนเนี่ยอยู่ดีเมี่ยงก่อนนี่
สองเซน แต่เตรียมให้ผู้เฒ่า
ไปเมี่ยงนอกเมี่ยงหน้าหาค้าหาขายนี่ลูกหลานไปพอดีได้จังหวะ
เกี่ยวกดแกงใส่หลาน
คนเฒ่าโบราณกำลังให้พรลูกหลาน
เออขอพรน้ำผู้เฒ่า
ขอพรน้ำเพิ่น
มาตั้งควันตีนความหูตายที่ความคน หอดแล้วจะเห็น
เอาบอกดังๆขอไม่นะ
แก้วที่ตั้งอยู่ให้คนอ่อนน้อยมาขวัญจะสนาน เส้นเทิงพระอาทิตย์เท้าเส้นแสบเส้นขานเส้น หัวตัวมากมีตาเส้นเอาคนอ่อนน้อยมากกดตัวเนี้ยเด้อ โอ้ยหลงมือแล้วล่ะฮะ
อยู่ดีไม่แห้ง ไปโศกมัน
ผูกเขา
ไปโศกให้มัน
ให้หลานไหวก่อน
เอ้า ว่าเป็นอย่างดีหมด
ไปประเทศใด
ไปไต้หวันครับ
โอ้ยบักลูกบักไส้ก็ว่าไปอีหยัง
<laughs>
ถามเพิ่นกันแล้ว
เบิ้งรถเด้อรถโอ้รถจะหลายหลายพี่น้อง
รถไถอยู่บ้าน อัน น้องพ่วง
เออรถ กับรถพารถพาพี่ พามาจากเมียงอุดร
บ้านผู้ใดเป็นผู้รับผิดชอบ
ก็พลาดแล้วรถพลาด
หลวงพ่อหัวซุกหันเนี่ย
<laughs> อืม เพิ่ง
หลายเที่ยวเลยมั้ง
เอ้า
ไปเด้อไปแย่ไปเลย เนี่ยสวัสดี
ไปมันมัน
ไปลาลูกไปโชคดีแล้วลูกเอ้ยอ่ะ
ให้ขันนั่นพระ
รถหลายกันไปนอกพอดีพี่น้อง อืม
บินวันที่สิบสองอ่ะเมืองกรุงเทพ
อ่ะ อ่า เตรียมหาผ้าขาวเลี้ยงแม่เท่านี้ผู้ปนปกรักษา ที่ได้เอื้อนเอาขวัญลูกขวัญเต้ากับบ้านกับซองด้วยบัดเนี่ย
เอาใจไหม
อืม อืม
แบ่งกันก็ได้ตัว
กับไฟปฏิกุ้งกุ้งกับไฟไหม้พวกเต่านี่ลูกกับกับไฟให้พวกหน่อเป็นไตทูบไตเทียนนี่ลูก
เออแม่นางธรณีผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่มาเสียขอไทยขอม้วน อัน <coughs> ลูกตกรถตกเรือเสียผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่เด้อบาดนี้สิมาขอไทยขอม้วนให้อยู่ดีไม่แห้งสิว่าเอาขึ้นแม่บ้านแม่ซอง
ไตรถลูก ไตเลย นี่คือพิธีเอิ้นขวัญ
แม่นางธรณีหับห้องไว้
<coughs> ผู้รับอุบัติเหตุกับบ้านกับซองพี่น้องอืม
จกอยู่ก็ ให้เป็นหมูกาจกอยู่หน้าเป็นหมูไก่จะเอาขึ้นแม่บ้านแม่ซองบาดนี้
เอิ้น อืมเอา
ขอไทยขอม้วนเพิ่นคำให้แล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ บ่คือเขาเดียว
รถหลวงพ่อไปสอบว่าเจ็ดหมื่น ของหลวงพ่อ
เด้อดับเอาเด้อแม่นางธรณีเอ้ย
พันแปดร้อย
ให้อยู่ดีมีแห้งลูกหลานมาขอไทยขอม้วนคำไปให้ ทุกหมู่แห้งเป็นแห้งทุกหมู่กาเป็นกาเด้อ เออฝนตกเจ้าจะเป่าดวนไปหน้าฟ้าห้องเจ้าจะดวนไปหลังเด้อ <coughs> กิ้งไฟกลัวเจ้าก็จะกลัวกิ้งเจ้าหัวเจ้าก็จะไป เออ เขี้ยวมาเขากินเขาผีให้เจ้าห้าเขี้ยวหมาผีให้เจ้าค่ายขึ้นมาได้เสียเป้าขึ้นมาอยู่บ้านอยู่เฮียนอยู่เหล่าอยู่เฮียนน้ำลูกน้ำเมียนให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสาธุ
แล้วจะบัน
เออเอาสอนเด้อบาทสอนใช้สอนมัน
เอาใส่เสื้อผ้าเสื้อผ้าอืมเออ เนี่ยได้อาบันนี้
อ้าว
ที่ได้สอน
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเจ้าอยู่ตกตาขามกับโบกของ
เอ้ยมาเมียบ้านเมียซองเมียบ้านเฮาเด้อพญาสุบันนี่
มาขึ้นเมียบ้านเมียซองเมื่ออยู่น้ำเมียน้ำซ่านน้ำลูกน้ำเต่า
มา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  เอิ้นชื่อเพิ่นนั่นอยู่
เออ ไป
พญาสุบันอยู่
ได้แล้วป่านนี้
สุบันผู้พามานั่ง
เออ
แค่มันซื้อบักสวนเอาหง สุวรรณหงส์แก้วนอกเอิ้นแล้ว
อืมไปอันนี้ที่
เป็นยังน้ำต้นอยู่ดีไม่แห้งอันนี้เมียบ้านเมียซองเฮาเด้อจุบันเลย
เอิ้นแล้วจะกลับบ้านกลับซอง อืม
นี่เพิ่นหาพ้องไว้ ไปอยู่บ้านอยู่เฮียนจะมี
ครับไว้ค่ะ
ความกระตือรือร้นอีหยังเยอะเจ้าคอยหน่วยใจให้อยู่ดีมีแห้งทำมาหากินทำมาค้าขึ้นแม่นางธรณีน้ำให้เพิ่น
มาหอดบ้านแล้วพี่น้อง
โอ้ย่ำไป
เออ
ดังปัญญังได้ขายดีปัญญังได้
เออมาหอดบ้านหอดซองแล้ว
นี่คนคือเบิงหลายเถอะก็ได้ยอดวิวหลายหยังเด้ ได้แค่ครับมือเดียวนี่ปัดโธ
อ้าวปอกป้อนเพิ่นปอกป้อนเพิ่น อ่าเบิ่งพิธีการเอิ้นมาแล้วเพิ่นเห็นไดพี่น้อง เบิ่งนำกัน <coughs> นี่ อ่า ก่อบายไข่ อืม ก่อบายไข่อ่า ผูกแขนอืม
ไปอยู่ใส่กันขึ้นมาหาโตหา
อืม
น้ำปลาน้ำดอน
ครับให้มันสิฟองเลย แค่เด้อหาน้ำฟองเด้อ
อืมไข่
เอาตับไข่ออกเอาเข่าใส่มือให้กับผู้แขนป้อง
นี่คือเป็น <coughs> ความเสียพี่น้อง ความเชื่อที่ไม่น่าลบหลู่อืม ในอุบัติเหตุ
เอาเก้าอี้มาให้
ต่างๆก็ต้องเอิ้นขวัญ
นั่งไม่กับแม่จังแข็งแรง
อ่าเก้าอี้ไม้
มาเดียว เอามาผูกผู้ใด เอาแม่นั่งใส่
นั่งสี่คนอยู่ผูกแขนกับเขา
ทำไม่ง่ายผูกก็เนี่ย นั่งชื่อไหน
นับประมาณอะไรนั่ง
เอาของมาปิดเอาของมาละ
เอามาใกล้ๆพี่
อืม
เออมันจะถึงคนนี่
บนคนจะถึงกัน
เออ ผูกเราไปผู้ใดผูกมาผูกกับแม่
ผูก พยาบาลเขาไปผูก
ไม่ผูกก้อน
อ่า
ก็เก้าละ
เออ
ได้ปอดปอดมาป้อนเขาเด้อ
ปอดก็มู
ข้ามอุบาทอุบายเนาะโอ้
หาน้ำมาไว้ได้แค้นเขาเลยเถอะ
ปอดเอ็ดแปดเพราะเขากินเรื่องอะไรเนี่ย
เดียวเลย
จะไปกิน
มา ถ้าว่าไปยืนจังไหนมาผูกแขนน้องหน่อยมาเด้อก่อนเอ้ย มาทั้งขนเป็นทองหูตาคือกล้องขนจะมาห้อนเดี่ยวให้มันนี่เนี่ยหวันปันปีตั้งอยู่คนเจ้าจะได้ไปอยู่กับน้ำฟ้าตัวสูง คนเจ้าจะได้ไปอยู่กับน้ำหนักพระคำคนจะไปอยู่กับน้ำคนประเทศอื่น ประเทศอื่นนั่นบนว่าสางสินั่นก็บ่มี
เอากล้วยเอากล้วยลองก็กล้วยลองกล้วยลองมันหวาน
หรือทั้งต้มถึงทางสูงซอยชอบทำยังได้ผ่าแผ่ถึงงอโคติสัตว์ยังได้จัดสัมพันธ์ยืดอดทำที่ไว้ทั้งทุกที่ท่าของโคจรหน่อย
น้ำไม้มันกินแน่
เออขวัญนอนหน่อยมาถอนแค่ท่าน อายุวันโนสุขังปะลังให้ดีนะฮะ
กำลังผูกแขน
แค้นไข่
มันชาติใครจะเท่า
ใส่ขวดลึก
มันบ่เอาเขา พ่นน้ำเขาเตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้แล้วน้ำ เออ
มาเอาแขนมาตั้งนี่ให้แม่ปลูกนะ
เออ
เออสีฟ้าป้อนฟ้าป้อนอันประเสริฐ
วางแห้งแน่มันเข้าบักกะโหลนี่
มันให้เขาว่ากะโหลดติ
เออมันเข้าไม่แน่นี่
แขนมันคือใหญ่สิบ่หุ่มแต่นี่แม่
ข้างหลายไฟมันยาว
แม่นบ่ เออเจ้าเป็นต้มไข่กินไม่เย็นกินไม่ซวงให้เจ้าเศร้าเจ้าซวงซะเด้อให้เจ้าลูกกินปลาหากินข้าวเศร้าซะเด้อหายป่วย ผู้ญาติพี่น้องทานบุญอยู่ขอให้บุญน้ำอยู่ ช่วยกันที่ไข่ถึง
เป็นปลาสงด้วย
ไปไปที่นะครับไปนี่เป็นคำไปเอาไม่ขาดจะได้ลมจากกันนั่งเนี่ยแต่ถึง คุณพามานั่งพร้อมผู้ที่ป่วยมารักษาให้มีเกียรติกันหลวงเราไทยมานกินข้าวไก่หวานการแกงไก่แซ่บหวานข้าวให้อร่อยจะได้ผอมได้จ้อยเขาได้เกี้ยงไข่ขี้เหนียวให้เกี้ยงจะดั้งเดิมได้เลือกเด้อสาธุ เก็บของใดเลย
เกิดมา วันได้ลูกหลานได้เกิดมาที่เก้าวันละ เพราะยังมันว่ามีความเบาหลายหรอก
มีคำบอกด้วยกัน พุทโธธัมโมสังโฆ
เจ้าเจ้าอ้วน
มาแล้วกิน
ว่า วางแห้งแต่ท่านนั่นก็ได้
อันไหน
กูเบิ่งแขนลูกของแม่ผัวจะของแม่แต่ละแขน
ใช้ละแขนมันมา
เออขวัญไง กินโตมาป้า ไอ้วาวมันมันหมัน
ไปผู้ใดร่อนปลูก
รอรอลูกหลานกูเนี่ย
มาผูกหมดทุกคนเราไปมาผูกแต่แม่
มึงหลงไปใจมึงไปบอกให้บ้านนะสิมาส่ง แต่ละเซนเซนนึงอีกเด็ดแพง
พุ่นย่างไปทางพุ่นพี่มาทางพี่ ป้านั่นเว้าใหญ่เสียขึ้นไปบ้านไปยามพี่น้องว่าติ
ไปมาแล้วเด้
พี่ มันจะดีไม่แห้งบ่
ไป เศร้าไปไปมากๆนั่นล่ะ
เอาตัวไปยังยับออกไปเป็นของว่าผม
คือบ่ไม่ขอปอกปอกคนทาง
แห้งลบแล้ว ดีมีแห้งขนไปครับ ขึ้นบ้านดูล่าง ทองไป หาเงินหาทอง
ไม่เสียเงินก่อน อาเพียให้กินข้าวก่อน
ได้เวลากินข้าวกินปลาผูกแขนหมองยังกับกิน พี่น้องกินข้าว มาดูอาหารการกิน แม่ แม่ครัวเพิ่นน้อยตบเปาะ เป็นตาหัก
หักว่าจ้า
หักจ้า
มอน นี่ยางดูเลยมอน
คำแพง นั่นพูดอะไร
แต่ว่า แค่ไหนสุดท้ายว่าใส่เกิดให้เด้อ
นี่นี่เอาผ้าเดียวเดียว
งานมีขนมเต็มเลยกันต้ม
มามาหาสู้กิน อ่าส่วน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้พี่น้องโอกาสหน้าพ้อกันใหม่